สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะเอาเคสมาฝากให้ดูเคสหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเคสที่คนไข้หลังทำมาส่งมาให้ดูนะครับซึ่งเป็นเคสที่มีปัญหาเรื่องของหนังตาตกโดยเฉพาะมีหางตาตกนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นไทป์หรือลักษณะ นะครับชนิดของชั้นตานะครับซึ่งจริงๆแล้วจะมีเขาเรียกว่ามีลักษณะของชั้นตาเนี่ยหลายแบบด้วยกันนะครับวันนี้จะเป็นแบบที่คนไข้มีปัญหาและแบบที่เราทำไปถึงจุดนั้นนะครับเรามาดูกันก่อนว่ารูปนี้คือรูปของหนังตาตกนะครับ คนไข้เนี่ยมีลักษณะของ หนังตาตรงส่วนนี้อันนี้คือหนังตาตกนะฮะจะสังเกตว่าเมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อมีอายุมากขึ้นทุกคนก็จะต้องมีส่วนที่หนังตาตกนะครับ ปกติอย่างเช่นคนที่มีคิ้วสูงคิ้วก็จะเริ่มตกลงมานะครับหนังตาก็จะเริ่มตกลงมาโดยเฉพาะหางตาจะตกลงมาเร็วนะครับบางคนอาจจะเริ่มมีร่องแก้มนะครับบางคนจะเริ่มมีแก้มมีเหนียงลงมานะครับอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของหนังตาก่อนนะครับเคสนี้เนี่ยคนไข้ตอนที่มาปรึกษาคือว่ามีหนังตาตกแล้วก็มีลักษณะของเบ้าตาลึกในส่วนนี้คือเบ้าตาลึกในส่วนนี้คือเบ้าตาลึกนะครับเพราะฉะนั้นเบ้าตาด้านในลึกแต่ว่าเบ้าตาด้านนอกตรงด้านนอกตรงส่วนนี้อุ่มๆนะครับตรงส่วนนี้มีไขมันนะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ไขมันด้านในน้อยไขมันด้านนอกเยอะเราจะมีการจัดเรียงไขมันโดยเอาไขมันด้านส่วนที่ เยอะไปใส่ไว้ส่วนที่น้อยนะครับเรามาดูกันก่อนว่าอันนี้เป็นภาพวาดนะครับลักษณะของชั้นตานะครับซึ่งจะมีเขาเรียกเป็น Type A กับเป็น Type H นะครับนะ คนไข้ที่เป็นลักษณะของ Type H ก็คือว่ามีหนังตาตกหรือว่ามีหางตาตกนะครับเราต้องการแก้ไขให้ หนังตาตรงส่วนที่ตกเนี่ยมันยกขึ้นมันตัดออกนะครับให้ดูมันจะดูกว้างขึ้นดูสว่างขึ้นนะครับโดยการทำเนี่ยลักษณะนี้เขาเรียกเป็นการทำแบบกรีดยาวเป็นการกรีดยาวคือว่ากรีดมาถึงหนังตาที่ตกตรงนี้เลยนะครับถ้าหนังตาตรงนี้ไม่ตกเราก็ทำเป็นกรีดสั้นนะครับแต่ถ้ามีหนังตาตกตรงนี้เราก็ทำเป็นกรีดยาวนะครับเมื่อกรีดยาวเสร็จปุ๊บถ้าเราต้องการให้มันมีชั้นตาขึ้นมาเราก็ต้องตัดตรงส่วนที่ตกออกแล้วก็เอาไขมันอย่างที่บอกว่าไขมันส่วนที่ตกแล้วก็เอาออกไปแล้วก็มีการจัดเรียงไขมันนะครับอันนี้จะเป็นรูปของหนังทำตาที่ประมาณเก้าวันนะครับชั้นตาก็จะว่าจะมีชั้นตาที่หนามีบวมอยู่นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมหมอเอารูปที่ยังดูบวมๆมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นรูปที่คนไข้ส่งมาที่เก้าวันเก้าวันนี่คือหลังตัดไหมไปสองวันเท่านั้นเองนะครับยังไม่ถึงกับยุบสนิทดี ชั้นตาเราดูที่สามเดือนนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาดูกันก่อนว่าหลังจากที่ตัดหนังตาไปปุ๊บแล้วเนี่ยชั้นตาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นตาที่สิบสองวันนะครับก็เลื่อนไปอีกสักสามวันนะครับก็อันนี้ยังถ้าถ้าพูดถึงความยุบบวมเนี่ยยุบไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้เรามาให้ดูก่อนว่าให้เห็นภาพว่าคนที่มีหนังตาตกโดยเฉพาะหางตาตกรู้สึกรำคาญรู้สึกว่า มันตกลงมาบังขนตาทำให้บางทีการมองเห็นหรือว่าขนตาแทงเข้าตาง่ายนะครับก็มีการตัดเพื่อกรีดยาวออกมาเป็นลักษณะแบบนี้